คนไข้กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ โอกาสจะรักษาให้กลับไปหายปกติเลยอ่ะแทบจะไม่มีแล้วลองคิดว่าเป็นคุณพ่อเราปู่เราหรืออะไรเงี้ยคือวันหนึ่งท่านก็ต้องจากไปใช่ไหมแต่ก่อนท่านจากไปอ่ะเรากำลังทำถูกทางป่ะหรือเราทรมานท่านอยู่ ท่านผู้ชมครับเจาะใจออนไลน์ในตอนนี้น่าสนใจมากนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ทุกคนต้องเจอก็คือการเจ็บป่วยครับ ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ย่านพระราม2และตรงนี้คือโรงพยาบาลคูนเป็นโรงพยาบาลที่ทำการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองหรือ Palliative Care สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังต้องการการรักษาเป็นเวลายาวนานและก็ต้องการการดูแลจากหมอจากบุคลากรทางการแพทย์อย่างถี่ถ้วน และที่น่าสนใจมากก็คือที่นี่มีความตั้งใจว่าจะทำให้ตัวผู้ป่วยเองและก็ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในบรรยากาศที่เหมือนบ้าน จะเป็นอย่างไรในรายละเอียดเราจะไปชมกันครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการโรงพยาบาลคูนนะครับแพทย์หญิงนิษฐาเอื้ออารีมิตรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำว่า Palliative Care
ค่ะ
อันนี้ขอความรู้อันแรกก่อนเลยครับ
ค่ะต่างประเทศเขามีคำนี้มานานมากแล้วเขามีการดูแลรูปแบบนี้มาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วมันไม่มีภาษาไทยมารองรับเนอะจนกระทั่งปี 2563 ที่ผ่านมาก็เลยหาคำนี้คำว่าประคับประคอง
ครับ คนไข้กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ โอกาสจะรักษาให้กลับไปหายปกติเลยอ่ะแทบจะไม่มีแล้วแต่จะทำยังไงให้เขาอยู่ในชีวิตที่มีคุณภาพมีความสุขตลอดเวลา
ไม่มีใช่ ใช่ค่ะ
จนกว่าจะหมดอายุขัยก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะก่อน
มันจะกลายเป็นแขนงที่ต้องเรียนเพิ่มเหมือนกับศัลยแพทย์เหมือนกับกุมารแพทย์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันซับซ้อนหรือว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีหรือมันต้องใช้ใจหรือมันต้องใช้อะไรฮะคุณหมอ
หมอว่าข้อ3สำคัญจะใช้ใจเยอะกว่าค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องของนวัตกรรมไม่ได้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีอะไรเลยนะคะเพราะมันคือ pathway หนึ่งเนาะที่ทุกคนจะต้องเจอค่ะการยุติการรักษาหรือการรักษาไม่ได้เรารู้สึกว่ามันคือ
ครับ
failure
ครับ
ทางการแพทย์หรือแม้แต่ครอบครัวรู้สึกว่ามัน
คือการพ่ายแพ้
หมดหวังหมดหวังเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆมันยังมีความหวังในตรงนั้นอยู่ความหวังอาจจะไม่ใช่เวลาที่เขาต้องอยู่นานขึ้นแต่ความหวังของเขาคือความสวยงามในช่วงท้ายที่เราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ค่ะเวลาเราดูแลคนไข้กลุ่มนี้เราจะเอาคนไข้เป็นที่ตั้งก่อน
ครับ
ว่าประโยชน์ที่คนไข้จะได้รับจากการรักษาเนี่ย
อืม
จริงๆคืออะไร
อืม
การรักษาถ้าเราไม่ได้คุยกันเรื่องเป้าหมายการรักษาค่ะพี่ดูมันก็จะ รักษาตามตัวเลขของแลบตัวเลขของข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ปกติแต่ถ้าเราดูคนไข้เป็นองค์รวมเข้าไปสำรวจถึงตัวตนของเขาจริงๆที่เขาเป็นมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนไข้ต้องการก็ได้บางทีเราจะเห็นว่าคนไข้เขา
อ่า
suffer เนาะการรักษาหลายๆอย่างก็ด้วยความรักญาติก็อยากรักษาอยู่
อืม
ทีเนี้ยทางทีมหมอที่ดูแลประคับประคองก็จะมาช่วยจูน ช่วยให้ญาติได้เห็นว่าอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดที่ให้คนไข้อาจจะไม่ใช่การทำทุกๆอย่างก็ได้นะ
อืม ครับ
อาจจะเป็นการทำบางอย่างที่เหมาะสม
อืม
แล้วเราสามารถปรับทัศนคติญาติปรับความเข้าใจญาติ
ครับ
ให้ best interest เนี่ยตกอยู่ที่คนไข้อันเนี้ยเป็นทักษะของหมอ palliative ที่จะเข้ามาดูแล
ซึ่งยาก
ใช้เวลา
เพราะมันเป็นของใหม่ของบ้านเรา
ก็ค่ะเป็นของใหม่เป็นทักษะที่นัทคิดว่าตอนที่เราเรียนแพทย์มาเราไม่ได้แข็งแกร่งเรื่องทักษะตรงนี้เท่าไหร่นัก
ความตั้งใจแรงบันดาลใจคืออะไรยังไง
ตอนแรกเรียนเป็นหมออายุรกรรมใช่ไหมคะเรียนโรคปอดเรียน ICU นะคะเราก็รู้สึกว่าเทคโนโลยีความรู้ต่างๆเรามีเยอะมากเลย
ครับ อืม
แต่ถึงเวลาเราใช้ไปเราเหมือนแค่ยื้อเวลาเขาออกไปไม่นานค่ะตอนนั้นก็เริ่มมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราควรทำสิ่งเหล่านี้จริงๆหรือเปล่า ก็เลยไปเรียนต่อประคับประคองค่ะ
นี่น่าสนใจมากนะผมว่านี่เรื่องใหญ่เลยนะต้องลองคิดว่าเป็นคุณพ่อเราปู่เราหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นภาพอย่างนั้นนะก่อนคือวันหนึ่งท่านก็ต้องจากไปใช่ไหมแต่ก่อนท่านจากไปอ่ะเรากำลังทำถูกทางป่ะหรือเราทรมานท่านอยู่
มันจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นในใจคนครอบครัวเสมอค่ะ
อ่า ฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูก
ใช่ค่ะ
ทำไมชื่อโรงพยาบาลคูนครับ
แล้วก็อยากจะให้ชื่อมันเป็นลักษณะของธรรมชาติเนอะเป็นต้นไม้
ต้นคูน
ต้นคูนค่ะซึ่งเป็นต้นไม้ประจำชาติไทยด้วยนะคะและลักษณะเวลาเราคิดถึงต้นคูนเราจะคิดถึงดอกไม้ที่สีเหลืองเป็นรวงนะสวยงามตลอดทาง
ใช่ครับ อืม ตอนออกดอกนี่ทั้งต้นเหลืองหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะแต่จริงๆพอเราไปดูเนี่ยช่วงที่เขาสวยงามที่สุดคือช่วงที่ใบไม้เขาโรยซึ่งนัทมองว่ามันเป็น analogy เนอะกับชีวิตของเราอะค่ะถึงแม้ในช่วงที่เรากำลังร่วงโรยอยู่อะเราก็สามารถสวยที่สุดได้เหมือนกันถ้าเราเลือกที่จะเป็นเหมือนต้นคูน
แต่จริงๆเราสวยที่สุด ความหมายดีมาก
นะคะ
กลุ่มบุคคลที่น่าจะเหมาะสมในการได้ประโยชน์จากที่นี่มากที่สุด
ค่ะ แล้วก็เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังค่ะโรคเรื้อรังหรือว่า
เป็นกลุ่มไหนยังไง ครับ
NCD เนอะ Non Communicating Disease นะคะ
ฮะ
พวกนี้จะรักษาไม่หายขาดแล้วก็เริ่มมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดี
อืม
นะคะอย่างเช่นเนาะจริงๆมะเร็งระยะที่4ก็เป็นโรคเรื้อรังนะคะ
มะเร็งโอเคฮะ
นะหรือว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์นะหรือว่าสโตรกเส้นเลือดสมองตีบแตกที่ทำให้ทุพพลภาพช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังที่ไม่หายขาดหมดเลย
เส้นเลือดฮะ อืม
นะคะแล้วถึงจุดหนึ่งการรักษาทางการแพทย์มันจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตเขาแล้ว
อืม
ซึ่งนายคิดว่าตรงนี้เราต้องมาเริ่มทบทวนครอบครัวต้องทบทวนคนไข้ต้องมีการทบทวนว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขาแล้วจริงๆหรือเปล่า
อย่างหนึ่งที่ผมเห็นคือ landscape และสถาปัตย์เนี่ยดีงามมากดูไม่เหมือน โรงพยาบาลไม่มีบรรยากาศของโรงพยาบาลเลย
ในบทบาทการดูแลที่เราพยายามออกแบบนะคะ
ฮะ
เราก็จะทำงานหลาย ๆ อย่างลดความเครียดของผู้ดูแล
ครับ
ผู้ดูแลก็ได้แต่อาจจะเป็นคู่ชีวิตเนาะหรืออาจจะเป็นลูกๆหลานๆเงี้ยค่ะเราจะไม่ได้ดูแต่คนไข้ค่ะเราจะดูผู้ดูแลด้วย
ครับ อืม
นะคะผู้ดูแลคนไหนเขาเริ่มเครียดเนี่ยเราจะเข้าไปมีการ approach ดูเป็น ทีมสุขภาพของเราเนาะจะมีนักจิตบำบัดนะคะซึ่งถ้าเกิดเราไม่สามารถดูแลผู้ดูแลให้เขามีความสุขได้ผู้ดูแลก็ไม่สามารถทำให้คนไข้มีความสุขได้เหมือนกันโจทย์ตอนนั้นคือเราอยากทำให้ที่เนี่ย มีฟังก์ชันของโรงพยาบาลโดยที่หน้าตาไม่เหมือนโรงพยาบาลอันนี้คือโจทย์ของเราครับข้อ2คือบุคลากรของเราค่ะบุคลากรของเราเนี่ยทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลก็คือจบด้านการดูแล
อืม อืม
palliative care มานะคะซึ่งนายคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ
อืม
นะคือเวลาคนที่มาดูแลคนไข้ palliative เนี่ยเขาจะมีความ empathy สูงค่ะคืออย่างเวลาน้องพยาบาลส่งเวรหรือหมอส่งเวรอย่างเงี้ยค่ะส่งเวรด้วยกันทางทีมแพทย์อย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ ฮะ
เราจะมีด้านหนึ่งว่าคนไข้คนนี้เป็นใครมาก่อนแต่ก่อนเขาเคยทำงานอะไรเคยเป็นใครในครอบครัว นะคะแล้วก็ทุกวันนี้ ลูกภรรยาเป็นยังไงลูกเป็นยังไงลูก
เพื่อจะคุยกับเขาใช่ไหม
เพื่อจะได้รู้จักเขาค่ะ
อ๋อ
ค่ะซึ่งนักคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ได้อยู่ในตำราแพทย์
โอ้ดีจังเลย ใช่
ค่ะแต่มันสำคัญกับคนไข้
อีกความเชื่อหนึ่ง มันต้องแพงไงเลย
เขาก็จะคิดว่าแพงค่ะ
ก็มันดูดีอ่ะเนี่ย
ค่ะ
หมอมันดูเหมือนบ้านจริงนะ
แล้วต้องบอกว่าค่าห้องเรานะคะค่าห้องเรามีสตาร์ทตั้งแต่ 5,000 เนอะถ้าเทียบกับโรงแรมเอกชนทั่วไปพอๆกันนะคะ
แต่ผมพูดจริงๆนะด้วยความงามนะ
ไม่ได้แพงกว่า
คุณต้องเทียบกับโรงแรม5 ดาวนะ
นะคะขณะที่ห้องที่ใหญ่ที่สุดของเราคือ100 ตารางเมตร100 ตารางเมตรนี่นอนได้
โอ้ใหญ่มาก
6-7 คนอ่ะเตียงเสริมใส่ได้อะค่ะ
ใช่ ฮะ
ตัว100 ตารางเมตรนี่อยู่ที่ 14,000 นะคะซึ่งนายก็คิดว่าถูกกว่าเอกชน
อืม
First Class หลายๆที่ค่ะ
อืม
ก็คือเวลาที่เรารักษาโรงพยาบาลปกติอะค่ะ
ครับ
นะคะจะมีหมอดูคุณตามอวัยวะที่คุณเป็นเลยใช่ไหมสมมติผู้สุข
อืม ใช่ใช่ใช่
จะมีหมอไตหมอหัวใจหมอปอด
อ่า หมอเฉพาะทางด้านนั้นอ่ะ
พอมาอยู่ที่ตรงนี้ถ้าเราคุยเรื่องเป้าหมายกันชัดเจนดีแล้วนะคะเราสามารถลดจำนวนแพทย์ที่ดูแลได้
อืม
ค่าแพทย์เนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดทั่วๆไปนะโรคเรื้อรังยากๆก็ 5-6 พันแล้ว
เฉพาะค่าแพทย์
นะ ใช่ค่ะ
โอ้
ก็คนละพันประมาณนะโดยคร่าวๆนะ800
อ่า
1,000แล้วแต่โรงเนาะ ที่เราลดตรงนี้ลงนะคะเรามีแพทย์เฉพาะทางหลายสาขามากๆนะคะที่นี่แต่ว่าเราใช้วิธีว่าคุยเป้าหมายร่วมกันและอะไรที่สามารถปรับ
อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องใช้
ใช่มันก็จะ save ตรงนี้ได้
ครับ
ค่าแลบต่างๆที่ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตคนไข้ดีขึ้น
ครับ
หรือยาบางตัวที่ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตคนไข้ดีขึ้นเราลดได้ค่ะ
อืม
ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายต่อวันโดยรวมเนี่ย save กว่าโรงพยาบาลทั่วไปประมาณ 20-30% อย่างว่านะคะ
มีกี่เตียงครับ
มี30ค่ะเราไม่ทำใหญ่ค่ะ
เล็กจริงนะ30นี่
เล็กๆค่ะเล็กๆใช่ค่ะ
เล็กเลย ได้ข่าวว่าเปิดไม่กี่เดือนเนี่ย มีคนไข้จะครึ่งหนึ่งแล้วเหรอ
คนไข้ตอนนี้ก็ค่ะ occupancy ก็ประมาณเต็มคือเรายังไม่ได้รับเยอะด้วยนะคะเพราะนั้นรอรับบุคลากรให้ได้มากกว่านี้ก่อนเพราะนั้นเน้นคุณภาพมากๆค่ะ
อ่า อ่า
ตอนนี้เราก็รับตามเต็ม capacity ของบุคลากรเรา
มี feedback จากคนไข้แล้วสิถ้างั้น
มีค่ะคนไข้ที่อยู่ที่เรามีทั้งที่ ยังมีชีวิตอยู่เนาะแล้วก็มีบางคนเขาก็จากไปแล้วนะคะก็เคสล่าสุดคนไข้เนี่ยเป็นมะเร็งปอดนะคะเป็นระยะที่4แล้ว
ครับ ครับ
นะคะวันนั้นเนี่ยเขามีอาการหอบเหนื่อยมากไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมาก่อนนะคะก็ได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะคนไข้ก็จริงๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากใส่นะคะและตอนพอใส่ท่อช่วยหายใจก็ต้องอยู่โรง
อืม
ICU เนาะ
ครับ
ลูกๆก็เข้าเยี่ยมไม่ได้นะคะนี่เขาก็หาว่ามีโรงพยาบาลที่ลูกสามารถเข้าเยี่ยมได้และเป็นดูแลแบบ
อืม
ICU ได้ไหมเขาก็มาเจอที่คูนค่ะเขาก็ติดต่อมาฮะคนไข้ก็ได้รับการย้ายมาวันนั้นเรามาเราก็มีการพูดคุยกับเขาเนอะเวลาใส่ท่อช่วยหายใจจะพูดไม่มีเสียงค่ะแต่เขายังเขียนได้ค่ะ
พูดไม่ได้ใช่ไหม
นะคะหมอก็นั่งพูดกับเขาแล้วเขาก็เขียนตอบหมอมาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักเขามากขึ้นว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยเขาเป็นคนสร้างมูลนิธินะสร้างพระอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
ที่เราขอรูปจากลูกเลยค่ะว่าศาลเจ้าที่เขาสร้างเป็นยังไงพระที่เขาสร้างเป็นยังไง
ครับ
บทสวดที่เขาเคยแปลเป็นยังไงแล้วเราก็รันไปในทีวีที่อยู่ในห้อง
อ๋อให้เขาดู
ให้เขาเห็นค่ะใช่ค่ะเขาก็เห็นแล้วเขาก็ดีเขาก็มีความสุขเขาก็ยิ้มแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจคนไข้อ่ะเขาฟูขึ้นในวาระท้ายของเขานะคะ
อ๋อ
แล้ววันนั้นเขาก็บอกเขาอยากฟังเพลง
อ๋อ
ค่ะเป็นเพลงที่เขากับภรรยาเคยร้องด้วยกันค่ะแล้วก็ให้อาจารย์ที่เป็นนักดนตรีบำบัดนะคะเขาก็มาเล่นกีตาร์ร้องเพลงนะคะภาพที่เราเห็นก็คือตัวอากงเนี่ย นั่งนอนอยู่บนเตียงนะคะมีท่อนอนไขว่ห้างกระดิกเท้า แล้วก็ปากขยับร้องเพลงไปเรื่อยๆใช่แล้วก็ลูกหลานภรรยาก็อยู่ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีความสุข อ่า ร้องไปด้วย
แล้วว่ามันก็เป็นภาพที่ลูกหลานเขาจำนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพ่อเขา
อืมอืม อืม
ค่ะวันที่เขาจากไปลูกๆก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากอดกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาจากไปแล้วภรรยาคนไข้ก็เดินมากอดหมอ แต่ว่าบอกว่าขอบคุณมากๆที่สร้างโรงพยาบาลแบบนี้ขึ้นก็อวยพรเรายกใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ผมว่างดงามเลยนะมีความสุขจนวาระสุดท้ายเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่เราได้เรามันไม่ใช่เรื่องกำไรอะนะคิดว่าคูนคือ เป็นเหมือนหนึ่งในตัวเลือกให้สังคมไทยแล้วกันนะคะว่าการดูแลระยะท้ายหรือการดูแลแบบประคับประคอง ที่สมบูรณ์เนี่ยมันเราสามารถเลือกได้
มันคือวิถีที่ทุกคนอยากได้ในวาระสุดท้ายของชีวิตทั้งผมทั้งคุณ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันแต่ตอนนี้อยากให้คุณหมอพาไปดูเพราะว่าที่ผมมาผมยังไม่ได้ขึ้นไปดู
อ๋อ
มีกี่ชั้นนะฮะ
มีทั้งหมด5ชั้นค่ะ
5 ชั้นเดี๋ยวเราลองไล่ดูผมเห็นข้างล่างนี่สวยงามพยายามทำสวนร่มรื่นมาก โอเคนี่ชั้น2น่ารักมากระเบียงเป็นต้นไม้
อันนี้เป็นห้อง Aroma Therapy ค่ะ
ครับ
เราก็จะใช้น้ำหอมเกรดบำบัดนะคะคือ มันจะเป็นกลิ่นเนี่ยจะช่วยทำให้คนไข้เขาลดความเครียดความกังวลอะไรลงได้ค่ะช่วยทำให้การนอนหลับเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะครอบครัวชอบมากนะคะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเล็กๆที่เขากับคนไข้สามารถทำร่วมกันได้
อ๋อ อ่า สมมุติ 2-3 วันเบื่อก็มาทำด้วยกันใหม่
ใช่ค่ะ
ก็ได้
พอทำออกมา mix ออกมาปุ๊บเขาก็สามารถเอาไปใช้ที่ห้องเขาได้ ก็เดี๋ยวห้องถัดไปก็จะเป็นเรือนต้นไม้ค่ะพี่ดุง
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือเรือนต้นไม้
ใช่ค่ะนี่คือเรือนต้นไม้
เล็กๆน่ารัก
จะมีต้นไม้หลายชนิดส่วนมากก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกในที่ร่มได้นะคะคือเจตนาคืออยากให้เขามาดูแลเขาสามารถมาทำปลูกได้กิจกรรมได้นะคะเพ้นกระถางได้นะคะหรือแม้แต่เลือกเอาต้นที่เขาชอบไปไว้ที่ห้องเขาเองก็ได้
อ๋อโอเค กิจกรรม อืม อ่า อ่า
นะคะในแต่ละวันเขาจะได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่ามีอะไรรอเขาอยู่
อ่า
นะคะเขาได้ติดตามดูว่าวันนี้มันออกดอกหรือยังนะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามดูแลด้านจิตใจให้กับเขานะคะ
แต่ละชั้นจะมีห้องพัก
มีห้องพักแล้วมีห้องกิจกรรม
ห้องกิจกรรม
ค่ะอันนี้จะเป็น movie room ค่ะ
อ๋อมีห้องดูหนังด้วย
แต่ละบ้านจะมีหนังเขาดูร่วมกันอยู่แล้วเราจะพยายามดูว่ามันมีหนังเรื่องไหนที่เป็น
ครับ
memory ที่ดีสำหรับเขาได้บ้าง
เฮ้ยอันนี้เหมือนสเกลบ้านเลยนะคือคนทั่วไปจะคิดว่าเฮ้ยห้องดูหนังมันต้องทำเป็น theater มีใหญ่ๆหน่อยมีนู่นนี่นั่น ไม่นี่เหมือนห้องนั่งเล่นในบ้าน
ไม่ต้องใหญ่ใหญ่แล้วนั่งไกลกัน
ไม่ต้องใหญ่ ใช่
บังคับให้นั่งใกล้ๆกัน
มันก็คือโคมไฟแต่ดีไซน์มันสวยหรือว่ามันเป็นคลื่นเสียง
เป็น sound dome ค่ะ
อ๋อคลื่นเสียง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมันจะปล่อยเสียงอะไร
ถ้าเขาอยาก ก็จะคนที่จะเป็น shower ลงมาเสียงจะเป็น shower ลงมาเฉพาะคนที่อยู่ข้างใต้
เฮ้ย
ค่ะจะไม่ได้กระจายไปให้ห้องอื่นต้องรบกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันเป็นเสียงอะไร
ก็แล้วแต่เราจะ display และส่วนมากตอนนี้ที่ใช้จะเป็นเสียงธรรมชาติจะเป็นเสียง music ที่ เพิ่มคลื่นอัลฟาในสมองอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มความ
อ่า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 
relax ในสมอง
เออเคยได้ยินเรื่อง alpha wave
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง standard ที่เรามีนะคะเป็นห้องที่เรามีเยอะสุดค่ะ
Standard ธรรมดาคือ ห้องเดียว อ๋อ
ก็
ก็
เริ่มจากเตียงค่ะเตียงเราก็เลือกที่รุ่นที่ต่ำสุดในตลาดคือ29เซน
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนไข้เขานั่งง่ายลุกง่ายนะคะต้องบอกว่าเตียงโรงพยาบาลทั่วๆไปทำมาเพื่อบุคลากรไม่ได้ทำเพื่อคนไข้
ใช่ อ่า
ค่ะแต่เนี้ยเราเลือกโอเคคนไข้สะดวกด้วยขณะเดียวกันถ้าต้องใช้เราก็ลิฟต์ขึ้นมาได้นะคะ
อ่า
จะเห็นว่าตัวหัวเตียงเรามี nurse call ที่เป็นมาตรฐานโรงพยาบาลนะคะนะเรามีออกซิเจน
อ่า
นะคะมีตัวดูดเสมหะอะไรอย่างเงี้ยมีครบที่ฝังอยู่ใน
อืม
pipeline นะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันตอนที่ออกแบบเนี่ยเราก็พยายามบอกว่าเฮ้ยอย่าให้เหมือนโรงพยาบาล
อ่า
นะคะมันก็จะออกมาแนวประมาณโรงแรมเนาะจะมีความรู้สึก comfort มากขึ้นนะคะ
อ่าเหมือนโรงแรม ครับ
เฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นที่อยู่ในห้องนะคะก็จะโค้งมนเนาะลบเหลี่ยมเพื่อลดอุบัติเหตุ
ตกแต่งก็เหมือนบ้าน
ใช่ค่ะรูปอันนี้เราก็เคยเปลี่ยนรูปตามที่คนไข้เขาอยากได้
อ่า
อย่างเช่นแบบ
ถ้ามาอยู่นานๆก็เปลี่ยนเป็นรูปตัวเองก็ได้
ใช่ค่ะให้เขารู้สึกว่ามันคล้ายกับบรรยากาศบ้านที่สุดนะคะ นะคะส่วนเตียงญาตินะคะ
เตียงญาติซึ่งเกือบทั้งหมดของคนไข้จะมีญาติมาอยู่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เตียงญาติเราใช้ฟูกที่เป็นฟูกจริงนะเราคิดว่า caregiver ต้องพักผ่อนเต็มที่เหมือนกันนะคะเราก็จัดโซนให้เขาได้พักเต็มที่นะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ที่ได้ดูก็จะเป็นห้องเพนท์เฮาส์นะคะเป็นห้องใหญ่รองลงมารองสุดท้ายพอเข้ามาถึงตัวห้องก็จะเป็น
ครับ
living room
อ่า
นะเขาก็นั่งคุยใช้ชีวิตกับครอบครัว
เป็น living space แบบต่อเนื่องทั้งนั่งดูทีวีนั่งกินข้าว
ค่ะ
แพนทรีอยู่ตรงนั้น
ตัวห้องคนไข้นะคะเตียงเราก็ใช้เตียงที่เหมือนบ้านมากขึ้นเป็นเตียงไม้หมดเลยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นฟังก์ชันโรงพยาบาลเนี่ยแหละ
อ่า ก็คือไฟฟ้า
ใช่เป็นเตียงไฟฟ้านะคะก็คือปรับได้ปกติแล้วก็คงคอนเซ็ปต์ว่าต้องเตี้ยได้นะคะก็ลดได้29เซนเหมือนกันแล้วก็ตัวเบาะที่เราใช้ก็เป็นเบาะป้องกันแผลกดทับถ้าพี่ดูขับดูมันก็จะเป็นมีปุ่มอยู่
ค่ะ ครับ อืม
เตียงเนี้ยนอนยังไงก็ไม่เกิดแผล
อืม
ที่ผ่านมาคือเป็นคนไข้ที่นอนแทบไม่ได้พลิกตัวเลยเพราะเขาพลิกแล้วเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคนไข้แบบติดเตียงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคจากห้องคนไข้นะครับ
ค่ะ
ก็จะผ่านห้อง living
ห้อง living นะคะแวะที่ตัว recliner เรานิดนึงค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะตัว recliner ของเราเนี่ยจะเป็นรุ่นที่พยุงนั่งได้
อ๋อโอเค
พี่อาจจะเคยเห็นอยู่ใช่ค่ะ
ตอนแรกผมก็บอกว่า เอ๊ะมันจะมีอะไรอ๋อมันทำให้
เขาลุก
ช่วยนั่งช่วยลุก
ใช่ค่ะ
ถ้าผมลุกยากเนี่ยเขายกด้วยไฟฟ้าให้ผมขึ้นมาสูงๆก่อนแล้วเอาคนมาช่วยจับ
จับนิดนึง
ก็ลุกขึ้นได้
ใช่
อย่างน้อยมันทำให้เขาเดินไปเดินมาลุกนั่งบ่อยๆ
ง่ายขึ้น
ซึ่งเราอยากให้เขาทำบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามันลุกยากเขาก็จะไม่ไปนั่งแล้วเพราะมันลุกไม่ได้
เขาไม่อยากทำ ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องคนไข้
ครับ
ก็ได้หรือเป็นห้องญาติก็ได้นะคะ
คำถามสุดท้ายจะถามคุณหมอว่าถ้าวันหนึ่งอาจจะไม่นานจากนี้แหละมันทำงานเต็มระบบ
ค่ะ
เราเห็น30ครอบครัวอยู่ที่นี่เราเห็นบุคลากรทำงานเต็มที่ด้วยความตั้งใจแบบที่คุณหมอบอก
ค่ะ
ใจคุณหมออยากเห็นภาพอะไรเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ความฝันแรกเลยเนาะเราอยากเห็นทุกคนที่มาที่เนี่ยมีความสุขมากขึ้น นะคะความสุขมากขึ้นคือเราสามารถลดความทุกข์ของเขาได้
คือต้องย้ำว่าถ้าเอาฟังเรื่องราวเนี่ยเป็น30ครอบครัวที่มีความทุกข์นะครับ
ใช่ค่ะ
จะน้อยจะมากก็ว่ากันไป
และเราเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้เขามีความสุขมากขึ้น
ครับ
และบุคลากรของหมอทำงานอย่างมีความสุข นะคะมันถึงจะทำให้ deliver ความสุขไปให้กับคนไข้เขาได้ครอบครัวเขาได้ นะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นและถ้าในภาพที่ใหญ่กว่านั้นหมอคิดว่า passion ลึกๆของหมอแล้วกันอยากให้ทุกคนในประเทศไทยเข้าถึงการดูแลแบบประคับประคอง เป็น option หนึ่งให้เขาเลือกได้ว่าเขาสามารถเป็นแบบต้นคูนอย่างที่หมอบอกนะคะให้เขาเลือกได้แล้วเราเป็นหนึ่งในส่วนนั้นในชีวิตของเขาค่ะ
ครับ เอาใจช่วยครับเพราะว่าผมอยากให้อย่างน้อยเราจะมี30ครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลกันและกันในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตนะครับขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณโรงพยาบาลคูนนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ